สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาทุกท่านนะครับ มาเบิ่งเพิ่น สูบปลานะครับ พี่น้องครับ สูบปลาเลยอำเภอวังหินมานิดนึงนะครับคุณผู้ชมทางไปทั้งปีกะไปศรีสะเกษนะครับเลยอำเภอวังหินมานิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับ ว่าเพิ่นได้ปลากันบ่นะครับ พี่น้อง โอ้ได้หลายตัวนี่ครับ ปลาเต็มเลย สุดยอดเลย อุ้ยหลายครับพี่น้องครับหมานหมานครับ สุดยอดเลย อืม โอ้เต็มเลยครับพี่น้องครับนี่ปลาสลิดครับ เต็มเลยอือหือสุดยอดมาก มาเบิ่งเพิ่นเอามาล่างนะครับ พี่น้องครับพี่ ปุ่นเพิ่นเอาไปล่างทั้งปุ่นแล้วครับ พี่น้องครับ โอ้โหสุดยอดมาก โอ้พี่น้องครับเต็มเลยครับนี่ครับ พุ่นมีแตะปะคอโอ้บักใหญ่เลยครับโอ้ยสุดยอดมาก อ่าตัวใหญ่ครับพี่น้องครับ โอ้มีแตะบักใหญ่ๆเลยตัวนี้สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวมาเบิ่งหม่องที่เพิ่นเอาปลามาเทลงนะครับ พี่น้องครับโอ้ย คักอีหลีครับพี่น้องครับนี่เพิ่นสูบปลานะครับสูบปลาสาสางครับพี่น้องครับ โอ้ คักอีหลีพี่น้องนี่ละวิถีชาวอีสานบ้านเฮานะครับ พี่น้องครับ ได้ปลามากอะ สูบปลาได้ปลามาเพิ่นก็เอามาเทลงไว้นี่ก่อนเพิ่นสีสีสีล่างนะครับ พี่น้องล่างก่อนสิเอาไปใส่ กันล่างใหญ่ๆหรือเอาไปขายนะครับ พี่น้องครับสุดยอดอีหลีครับ โอ้ยคักๆครับพี่น้อง นี่ครับสลิดมีแตะบักใหญ่ๆเลยครับพี่น้องครับโอ้ยสุดยอดสุดยอดครับพี่น้องครับสลิด อืมสุดยอดมากครับนี่แหละครับ สูบปลานะครับอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้องครับสูบปลาอำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้องครับสุดยอดมากครับ โอ้หมานหมานครับพี่น้องครับในมีแตะบักใหญ่ๆเลย เออบักใหญ่ๆเลยสุดยอด อืมพูดอ่ะ โอ้ยางหมานเลยครับพี่น้องครับ นี่แหละครับวิถีชาวบ้านนะครับวิถีอีสาน สูบปลาสาสางนะครับ พี่น้องครับ อ่า อุ้ยใหญ่ครับยัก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  สุดยอดมากโอ้ สุดยอดสุดยอด โอ้บาดยัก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 โอ้โห สองโลครับพี่น้องครับตัวนี้ บาด ไปแล้วปลาช่อนยักษ์ โอ้สุดยอดสุดยอดครับพี่น้องครับ นี่ละเป็นวิถีของชาวอีสานบ้านเฮานะครับ พี่น้องครับ อือหือหมานหมานครับพี่น้องครับ สุดยอด เอามาเทลงอีกแล้วนะครับเมื่อสักครู่